Oh my god Oh my god มันระเบิดอีกแล้วโอ้ยไอ้เจ้าพวกบ้าเราเกลียดนายผมไปแล้วว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่น Sky Factory 4 กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรฮะ ก่อนที่คลิปนี้เราจะไปทำอะไรฮะ ผมขอย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันฮะ คลิปก่อนหน้านี้เราได้ทำฟาร์ม spawn ฟาร์มเราได้ทำฟาร์ม spawn monster ไปถูกต้องป่ะฮะ ซึ่งฟาร์ม spawn monster ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วตอนนี้ฟาร์ม spawn monster เราก็มีรูนะฮะ มันมีรูเพราะอะไรฮะ creeper มันระเบิดนั่นเอง คือผมมารู้ภายหลังฮะว่าจากพื้นที่บริเวณข้างบนตรงนั้นอะลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงถูกต้องปะล่ะฮะ พวก monster ทั่วไปเนี่ยฮะมันตกลงมาปึกมันก็ตายใช่ป่ะ พวกซอมบี้พวก creeper อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันตกลงมามันก็ตาย ผมก็เลยโอเค แปะ slime block เข้าไปนิดนึงใช่ป่ะฮะ แล้วผมก็ฟัน monster ตามปกติฮะ และหลังจากนั้นฮะมันก็บึ้มนะครับ มีความสุขเป็นรูกันทีเดียว monster เทกระจาดโอ้โหออกมานะฮะนั่งแก้กันอ้วกแตกอ้วกแตนแต่ตอนนี้ผมก็ได้อุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาแก้อีกทีนึงแล้วกันนะฮะตอนนี้ฮะเรามาทำสิ่งนี้ก่อนฮะมาชี้แจงก่อนคลิปนี้จะทำอะไรคลิปนี้ฮะผมจะมาปั๊ม item จะบอกมาปั๊ม item ก็ยังไม่เชิงเขาเรียกว่ามาทำเครื่องมือในการปั๊ม item จาก monster อะไรก็ได้ ฟังดูดีมีออร่าป่ะฮะเราสามารถปั๊ม item อะไรก็ได้จาก monster อะไรก็ได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีมาก เช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างสถานการณ์ ถ้าเรากดตัว L ที่คีย์บอร์ดแว็บนะฮะ เห็นป่ะฮะ มันจะมีเนี่ยให้ทำ Zombie Data Model เห็นป่ะฮะ มันก็จะมี monster ต่างๆ แป๊บหนึ่งนะ Deep Mob Learning ลองค้นหาดูแป๊บหนึ่งนะ Deep Mob แป๊บหนึ่งนะ Add Deep เห็นป่ะฮะ เราสามารถปั๊ม item จาก monster อะไรก็ได้ เราสามารถปั๊ม item จาก monster ซอมบี้ก็ได้ skeleton creeper ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ปั๊มอะไรก็ได้โอเคป่ะฮะ ถ้าเกิดสมมุติเราจะปั๊ม skeleton อ่ะ skeleton มัน drop อะไรบ้างล่ะ skeleton ก็ได้กระดูกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ กระดูกลูกธนูอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยไอ้ตัวแท่งไฟก็ได้แท่งไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็ว่ากันไป ปั๊มปากาโฮก็ได้น้ำตาปากาโฮก็ว่ากันไปน้ำตาแก๊สนั่นแหละฮะ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยฮะเขาจะเรียกว่า Data Model โอเคป่ะฮะ ซึ่งมันอาจจะดูวุ่นวายนิดนึง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอเคป่ะฮะ มันเป็นแบบหลักการคอมพิวเตอร์นิดหน่อยๆอะนะฮะ แน่นอนฮะเราเล่นกับสิ่งใหม่ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราต้องมาทำอุปกรณ์กันก่อนฮะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างก็ สิ่งแรกฮะเราต้องทำ simulation chamber มันคืออะไร อย่าเพิ่งไปรู้จักมันฮะ แต่ถ้าเกิดใครรู้ก็ดีฮะ แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฮะ มาดูด้วยกันฮะ อันดับแรกฮะเราจะต้อง craft อันนี้ก่อนโอเคป่ะฮะ ซึ่งมันต้องใช้ machine casing อ่ะฮะ แล้วมัน craft โดยการใช้อะไร good cover plate ฮะ แล้วมัน craft โดยใช้ good cover redstone อะไรเนี่ย ก็คือเอา redstone ไปคลิกขวาที่บล็อกฐาน โอเคเอา redstone ใช้ปะโอเคแล้วก็บล็อกฐานใช่ไหมฮะฮะเราไม่มีบล็อกฐานก็ทำบล็อกฐานซะฮะเขาบอกให้เราเอาบล็อกฐานวางไว้อย่างนี้แล้วก็ให้เราคลิกขวา ไม่ใช่ดิคลิกซ้ายโอ้ นี่ไงเห็นป่ะฮะเราก็ได้ soot อะไรก็ไม่รู้นะฮะ soot แปลว่า <laughs> soot แปลว่า อะไรดำๆสักอย่างนั่นแหละฮะเพราะอะไรฮะ redstone เห็นป่ะฮะมันดำขึ้นทางนั้นมันก็แปลว่าอะไรดำๆนั่นแหละ <laughs> ดำๆยาแก้ไอเอาพีน้ำดำตาเสือดาว <laughs> โฆษณาไหมเนี่ยกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเรามา Deep Mob Learning ฮะโอเคฮะเราต้องทำไอ้นี่ฮะโอเคฮะเราได้แผ่นมาแล้วเราก็ทำแบบนี้ฮะแล้วเราก็ทำแบบนี้ โอเคฮะขาดอะไรขาด Comparator เราขาดหินแป๊บหนึ่งฮะขอหินนิดนึงเอาเย่อ๋อเราขาด redstone torch โอเคฮะทำ redstone torch นิดนึงฮะทำ comparator ฮะแล้วเราก็โอเคครับได้แล้วฮะ simulation ทำไมเราพูดไม่ชัดเนี่ย simulation chamber โอเคฮะวางไปก่อนฮะวางไปก่อนแปะมันทำอะไรได้บ้างโอ้ มีความดูดีโอเคฮะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันฮะเพราะว่าเรายังไม่เสร็จฮะเขาบอกว่าให้เรา insert data model โอเค data model โอเคฮะวิธีการทำก็คือ quest เนี่ยเขาบอกให้เราทำ data model ของซอมบี้ใช่ใช่ใช่เห็นป่ะฮะโอเคฮะแป๊บหนึ่งนะฮะซอมบี้ data model วิธีการ craft ก็คือใช้เนื้อเน่าอันนึงโอ้ยสบายเรามีเนื้อเน่าตั้งเยอะตั้งแยะใช่ป่ะฮะฟาร์มของเรานู่นนะฮะตรงนู้นมีเนื้อเน่าแน่นอนฮะแล้วก็มี blank data model ซึ่งวิธีการทำก็โอ้โหง่ายแสนง่ายปะโถโอเคครับดังนั้นเรา craft แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้อ่ะฮะไปเอาเนื้อเน่าแป๊บหนึ่งนะฮะจับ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 โอเคเราได้เนื้อเน่ามาอ่ะฮะอันเดียวก็พอแล้วนะฮะมันเยอะมากเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอ craft ไอ้นี่ก่อนอ่ะฮะอ่าฮะโอเคครับเราได้ Data มาเรียบร้อยว่าแต่ว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยว power use อะไรอ่ะเดี๋ยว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 ว้าวโอเคฮะมันสามารถ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคือปืนอ่ะว้าว วู้มันคืออะไรอ่ะไม่น่าเลยไม่น่าเลยแป๊บหนึ่งนะฮะอุดแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งนะอย่าคลิกขวามัวซัวนะเนี่ยฮะ คลิกขวามัวซัวไม่ได้เดี๋ยวเอาแป๊บหนึ่งทำไมมันอะไรเนี่ย emboss ปักโอเคฮะขอลองอะไรแป๊บหนึ่งฮะสมมุตินะฮะสมมุติโอเคฮะมันคือปืนอะไรเนี่ยมันคือเครื่องมือที่แบบว่าสามารถเลาะพื้นออกได้งั้นเหรอโอเคอันนี้คือเราคลิกขวาคลิกขวาคือการยิง โอเค โอเคโอเคครับเราก็ยิงได้แบบนี้อ่ะฮะ โอเคครับพอใจเย็นๆแล้วก็อันนี้คือปืนอะไรสักอย่างพอเราคลิกซ้าย มันก็ยิงได้อ่ะฮะแล้วพอเราคลิกขวา มันก็เป็นการทุบบล็อกระยะไกลได้เหรอแป๊บหนึ่งนะสมมติเรามาตรงนี้ โอ้โหสุดยอดมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันเจ๋งดีนะฮะดังนั้นก็เก็บก่อนแล้วกันเก็บอันตรายอันตรายโอเคตอนนี้ฮะเราได้ Data Model มาเรียบร้อยถ้าเรากดชิปมันจะบอกว่า faulty อ่ะผมชี้แจงนิดนึงแล้วกันคือไอ้ mod อันนี้เนี่ยมันชื่อว่า Deep Mob Learning ใช่ป่ะฮะมันคล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่า Machine Learning ในโลกแห่งความจริงตอนเนี้ยนะ Machine Learning คืออะไรผมให้นิยามสั้นๆแล้วกันมันก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยฮะมันเอาข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยฮะมาประมวลผลแล้วก็สามารถคาดการณ์อนาคตได้เช่นอะไรบ้างเช่นช่วงเวลาไหนคนจะสั่งพิซซ่าหน้าไหนอะไรประมาณเนี่ยเข้าใจไหมคือมันจะอ้างอิงโดยข้อมูลประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันจะเก็บข้อมูลแบบเยอะๆๆๆๆอะไรเงี้ยแล้วเอาข้อมูลมาหาความสัมพันธ์กันเงี้ยว่าแบบโอเคช่วงเดือนเมษานะคนจะชอบกินบิงซูกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสูงในเชิงคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดใครสนใจก็ค้นหา Google ไปฮะ Machine Learning หรือ Data Mining นี่สอนคอมหรือไงเนี่ย Machine Learning L E A R N L N G โอเคครับ Machine Learning ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ไป search เอานะฮะผมตัวบางนี่เห็นป่ะ Machine Learning โอเคแต่มันไม่ใช่สำหรับเด็กโอเคป่ะฮะมันยากแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Data Mining แบบนี้นั่นเองฮะมันเป็นการเอาข้อมูลในประวัติศาสตร์มาพยากรณ์ในอนาคตโอเคป่ะมันสามารถพยากรณ์อากาศก็ได้มันสามารถทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นรวมถึงพยากรณ์นิสัยมนุษย์หรือการต่างๆนานาโอเคครับช่างมันฮะกลับมายังเกมไหมครับของเรากันต่ออันนี้มันเป็นเรื่องจริงโอเคป่ะอนาคตคอมพิวเตอร์จะครองโลก <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นซึ่งตามที่ผมบอกไปฮะคือมันต้องมีข้อมูลที่เยอะมากๆใช่ไหมอย่างไอ้แผ่นอันนี้เนี่ยมันคือข้อมูลของซอมบี้ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยเห็นป่ะฮะซึ่งเราจะต้องเอามาให้มันเรียนรู้ก่อนคือเราต้องไปฆ่าซอมบี้เราจะต้องเอาข้อมูลซอมบี้เนี่ยฮะยัดใส่ไอ้แผ่นอันนี้โอเคป่ะฮะซึ่งเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า learner เหรอโอเคฮะอันดับแรกฮะเราต้องการอะไรบ้างไหนดูซิสูตรครบหรือยังยังไม่ครบนะขาดแมวอะไรนะขาด repeater อ่าฮะซึ่งมันขาด redstone torch อ่าฮะหนึ่งตึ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 งเอโอเคครับได้แล้วฮะ Deep Learner ฮ่าฮ่า The Study Guide โอเคฮะให้เราคลิกขวาแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ใส่แผ่นซอมบี้เข้าไปแบบนี้เห็นป่ะฮะแล้วมันก็จะมีข้อมูลว่าเฮ้ยตัวเนี้ยระบบเนี่ยไอแผ่นอันนี้เนี่ยมันกำลังเรียนรู้ข้อมูลซอมบี้อยู่นะนี่มีข้อมูลให้เราอ่านด้วยนะเนี่ยว่าไอเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะออกไป ตอนช่วงเวลากลางคืนมันจะไม่ค่อยเข้าใจแบบพื้นที่ส่วนบุคคลสักเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยก็คือซอมบี้อ่ะเข้าใจไหมมันไม่มีสมองเอ๊ะหรือว่าซอมบี้มีสมองช่างมันเถอะฮะเราไปฆ่าซอมบี้ก่อนแล้วกัน พื้นเป็นรูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมต้องซ่อมฟาร์ม spawn monster ก่อนซึ่งสิ่งแรกเลยเดี๋ยวผมขอทำไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะผมต้องการความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินผมขอเอาบล็อกยามานิดนึงเราต้องการไอ้นี่อีกเราต้องการ hoe นะฮะเชื่อผมเถอะฮะมันจะดีฮะเอ้ยไม่ใช่ hoe ดิ shovel เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะชีวิตนี้ผมเคยทำ shovel บ้างไหมเนี่ย SHOVEL เราไม่เคยทำ shovel ให้ตายเถอะโอเคขอ stick นิดนึงนะฮะ STICK stick อ่ะฮะแล้วก็ที่ขุดหินโอเคฮะแค่นี้พอแล้วมันชาติหนึ่งใช้ทีแล้วเราก็ต้องการอันนี้ด้วยฮะ slime block ฮะ SLIME ฮะโอ้ slime block หมดเดี๋ยวมี1 2 3 4 5 6 7 8ไปเอา slime ที่ฟาร์มต้นไม้เราดีกว่าเนาะเนี่ย slime มีตั้งเยอะแยะเอา slime อยู่ไหนเนี่ย slime มีตั้งเยอะแยะเอาสีอะไรล่ะสีนี้ไหมล่ะแวบ นี่โอเคปัญหาระดับชาติฮะคือเราใช้ slime block อันนี้ไม่ได้เพราะอะไรฮะถ้า monster มันมาตรงเนี้ยแล้วมันกระโดดมันจะเด้งไม่หยุดเลยโอเคป่ะที่ผมไม่ได้กดกระโดดมันก็เด้งไม่หยุดโอ้ยเอาพอ ลงโอเคเราแปลงให้มันเป็น slime แบบนี้ก่อนแบบนี้แล้วก็อัดบล็อกแบบนี้เวรกรรมแป๊บหนึ่งนะเราสามารถทำแบบนี้โอเคฮะแบบนี้โอเคฮะ แล้วเราก็ทำแบบนี้มันก็กลับมาเป็นแบบเดิมโอเคเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะอันนี้มัน slime คือมันจะทำให้เราเด้งใช่ไหมมันเด้งไม่หยุดอีกแก เราทำแบบนี้ได้ไหมฮะฟืดโอเคครับได้ slime block ตามปกติแล้วงั้นก็ทำแบบนี้ฮะโอเคได้มา7อันยังไม่พอเราก็ทำแบบนี้โอเคครับน่าจะพอแล้วล่ะถุย เดี๋ยวผมขอเก้าอี้ดนตรีแป๊บหนึ่งแล้วกันคือขี้เกียจเดินนะฮะ CHAIR แชร์นะฮะฮะแชร์เก้าอี้แชร์ไปกดไลค์คลิปให้ด้วยขอบคุณฮะ <laughs> ก็เห็นชอบพูดกันใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเราก็พูดบ้างนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณฮะเก้าอี้ดนตรีฮะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเว้น3บล็อกแล้วก็แปะ1 2 3แปะแบบนี้เลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงโอเค ฮะฮือฮูเฮคือมันก็ไม่ต้องเป๊ะมากหรอกฮะประมาณแค่นี้น่าจะพอโอเคขอแก้ไขอะไรนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ดูนะดูนะดูนะเป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะเราจะวางเอ๊ะจะได้ไหมเนี่ยได้ดิแป๊บหนึ่งนะทำแบบนี้นะดูนะดูนะตรงนี้ทุบออกได้เปล่าไม่รู้ขอลองดูก่อน <laughs> ผมจะเอากระจกออกมาโอเคป่ะ grass ผมจะเอากระจกวางเอ้ยเอาบล็อกยาววางไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็เอา shovel คลิกขวาทำเป็น glass path แบบนี้แล้ววางกระจกแบบนี้ไม่ได้อะโธ่ มันมีวิธีอะไรฉลาดกว่านี้ไหมเนี่ยรู้แล้วรู้แล้วนี่ฮะเราก็จะแป๊บหนึ่งนะฮะทุบกระจกออกแป๊บหนึ่งฮะไอ้นี่ทุบออกก่อนทุบออกก่อนทุบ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 แป๊บหนึ่งขอมั่วก่อนขอมั่วก่อนวาง slime block แบบนี้แป๊บหนึ่งเพราะว่าข้างบนอะฮะซอมบี้มันตกมาแล้วแบบมันตายก่อนไงเราไม่มีโอกาสได้ฟันซอมบี้ฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะ ไม่รู้ดิวางบล็อกดินประมาณนี้มั้งฮะแล้วก็วางบล็อกกระจกประมาณแบบนี้ฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็พรวนดินแบบนี้ฮะเห็นอะไรหรือเปล่าฮะมันคือช่องแคบแอนตาร์กติกเดี๋ยวช่องแคบแอนตาร์กติกมันคือช่องแคบที่เราสามารถฟัน monster ได้ถูกต้องป่ะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่า monster มันจะเห็นเราหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็น เนาะมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะนะฮะโอเคงั้นผมจะอุดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเอา cobblestone โอเคอุดให้เรียบร้อยอ่ะฮะเราจะทำทุกทิศเลยดีไหมน่าสนใจเอา2ทิศแล้วกันเนาะนี่ฮะฟันแบบนี้ ประมาณนี้แล้วกันอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ้าวไหนๆก็แล้วทำมันทุกทิศเลยแล้วกันฮะแบบนี้โอเคแล้วก็ทุบแบบนี้อ่าฮะลักษณะประมาณนี้นะฮะแปะเข้าไปทำไมแปะ โอ้โอโอเคโทษแป๊บหนึ่งนะฮะเราก็วางแบบนี้แบบนี้นี่นี่นี่แล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้พรวนดินพรวนดินพรวนดินไม่ใช่พรวนดินดิทำทางเดินโอเคฮะทำแบบนี้อ่าฮะฮะโอเคแค่นี้แหละฮะยอดเยี่ยมตรงนี้มันอาจจะขัดใจนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้แป๊บหนึ่งแก้ chisel แป๊บหนึ่งนะคลิกขวาปุ๊บเลือกเป็น emboss ปักปักปักไม่ใช่ emboss ดิมันคือ brick โอเคฮะแก้แบบนี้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 โอเคเรียบร้อยแล้วฮะต่อไปก็คือเราจะต้องทุบตรงนั้นอะ vein mining นะ1 2สุดยอด ฮ่าฮ่าโอ้โอโอ้โอได้ไหมเนี่ยมันคงไม่เห็นเราใช่ไหมโอเคครับ monster ไม่เอ้ยมันเห็นเราด้วยเอ้าจริงจังโอ้ยอย่างนี้ถ้า monster เห็นเราก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยงั้นเราคงจะต้องแบบฟันแอบๆแบบนี้มั้งเนาะเราต้องแบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยผมกลัวว่ามันจะระเบิดอีกรอบมากเลยอ่ะสวัสดีฮะจ้าเอ๋สวัสดีสวัสดีสวัสดีกลัวมันจะระเบิดมากเลยอ่ะเอาจริงๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าระเบิดนะขอร้องขอร้องถ้าระเบิดผมวิ่งหนีอ่ะ โอเคซึ่งตอนนี้ฮะเราได้ฆ่าซอมบี้ไปแล้วหน่อยหนึ่งเห็นป่ะฮะด้านขวาล่างอ่ะผมไว้มือซ้ายก็ได้เราจะต้องฆ่า monster ฆ่า monster โอเคครับเหลืออีกหนึ่งตัวฮะโอเคเย่เย่เย่หนวกหูจังเลยอู้เรียบร้อยแล้ว เห็นป่ะฮะเลเวลมันจะอัปเกรดไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้ก็ขอฆ่า monster ไปก่อนโอเคป่ะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเหมือนเดิมดีดนิ้วฮะ โอ้ my god โอ้ my god มันระเบิดอีกแล้วโอ้ยไอ้เจ้าพวกบ้าเราเกลียดนายผมไปแล้วว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แป๊บหนึ่งอุดก่อนอุดไอ้ creeper ทั้งหลายหยุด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 อุดอุดอุดโอ้ยตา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 ยโอ้ my god โอ้ยชีวิตทำไมการทำฟาร์ม spawn monster มันต้องลำบากอะไรขนาดนี้ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ก็เนาะ อ๋อ ว้าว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 ท่านผู้ชมครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะขัดข้องทางเทคนิคนะฮะแล้วไอ้นี่มันก็อะไรว้าวอันไหน creeper จริงอันไหน creeper ระเบิดผมไม่รู้แล้วเนี่ยโอ้ยตายเถอะ what the แมวเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ดู ผู้ชมครับดู monster พวกนั้นสิฮะผมจะจัดการกับมันยังไงและดูดิเห็นปะฮะมันลงมาเรื่อยๆเลยดูดิฮะโดยเฉพาะไอ้ creeper เด้งได้เนี่ยมันเยอะมากเลยแล้วผมจะทำไงกับมันเนี่ยโอเคฮะฆ่า monster ปึ๊บหนึ่งโอเค level up พอดีดีมากอ๋อฆ่าไอ้แม่มดตกกระไดน้ำตาไหลขี้มูกโป่งอาตมาไม่รู้ไม่ชี้โอ้ยขอร้องเธอ leave me alone แป๊บหนึ่งปล่อยฉันไปเถอะนะไอ้เจ้าโดนัลด์ดักเจ้า ไรครับโอเคครับเรา ขอคั่นรายการแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องมาเลยตูดหมึกไม่ต้องมาเลยเฮ้ยปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนแล้วกันฮะเป็นเขตอันตรายนะฮะแม่ช่วยด้วยดิแม่ปะโต แม่ฝากไปจัดการกับ monster หน่อยนะแม่โอเคป่ะนะตรงนั้นนะแม่โอเคป่ะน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 ะแม่บอกไม่รู้ไม่รู้โอเคฮะกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะโดยเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยฮะเราก็ได้ เลเวลอะไรแล้วก็ไม่รู้ได้เลเวลอะไรแล้วได้ advance แล้ว ทำยังไงดีอะคือผมต้องไปอุดอะแต่ว่าไอ้ creeper เด้งได้มันก็ครองโลกอะว้าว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  ทำยังไงดีอะเดี๋ยวขอนอนแป๊บนึงนะฮะเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราก็นอนนะฮะ สิ่งแรกที่ผมจะทำผมขอฆ่าไอ้หุ่นยนต์พวกนี้ก่อนมันเกะกะขวางลูกตามากเลยสวัสดีฮะเอ๊ะโดนัลด์ดักด้วยไปไปไปตายซะไอ้นี่ก็ยิงจังเลยไอ้กาดอสเนี่ย What the mail โอ้ฮัลโหลโอ้ยตัวอะไรกันนักกันหนาโอเคครับ creeper ผมปล่อยมันไป creeper ปล่อยมันไปโอเคฮะปล่อยมันไปปล่อยมันไปเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาขึ้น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 โอเคดีมากอุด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 เอ้ยระเบิดอีกนิดนึงอุดอุดมันอุดมันคุมสถานการณ์ได้แล้ว อย่าเอาเลยอยากจะระเบิดอะไรเชิญเลยอุ้ยนี่ creeper จริงว่ะ <laughs> เมื่อกี้ creeper จริงเมื่อกี้ creeper จริงนะว่า creeper เด้งได้เอาเลยอยากจะระเบิดเชิญเลยว้าว แล้วผมจะต้องทำฟาร์ม spawn monster ยังไงเนี่ยไม่ให้มันระเบิดเนี่ยฮะไอ้ creeper นี่นี่ creep เดี๋ยวอันนี้ creeper อันนี้ creeper ระเบิดได้ระวังระวัง เอายังไงกับชีวิตดีเนี่ยฮะไอ้พวก monster นายต้องการอะไรจากเราเนี่ยฮะโอเคเราควรจะทำยังไงให้ monster ไม่เห็นเราแต่เราสามารถฟัน monster ได้ เดี๋ยวผมจะไปลองที่ครีเอทีฟอีกโลกหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคครับตอนนี้ผมได้สร้างโลกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วผมก็ได้ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราควรจะลงมาหนึ่งระดับแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วก็ใช้ slab ครึ่งขั้นล่างแบบนี้ฮะถ้าเกิดสมมติ skeleton มันเห็นเราเนี่ยมันควรจะง้างธนูใช่ไหมแต่อันนี้ฮะมันไม่ง้างธนูแสดงว่าวิธีนี้ใช้งานได้ซึ่งถึงแม้ว่าเราฟัน skeleton แบบนี้มันก็ไม่เห็นเราเนาะมันไม่เห็นเราเนาะมันไม่เห็นเราโอเคมันไม่ง้างธนูถือว่าโอเคครับดังนั้นฮะเราใช้วิธีนี้แล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวเรากลับไปที่โลกของเรากันต่ออีกรอบหนึ่งฮะดีนิ้วฮะ โอเคครับผมแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะก็คือ slab ข้างล่างตรงนี้โอเคป่ะแล้วก็ slab ครึ่งขั้นตรงนี้อุ้ยอย่าซึ่งหวังว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคือผมขี้เกียจแก้แล้วอ่ะงั้นเราลองเปิดใช้งานดูเลยแล้วกันฮะซึ่งเราจะต้องทำไงนะต่อขึ้นมาตกโอ้ยจะตกอะไรกันนะขนาดเนี่ยโอเคลองดูนะผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงนี้ป่ะโอเคฮะ cobblestone อยู่ตรงนี้อ่ะฮะงั้นเราก็จะ vein mining ขุดเลยนะ1 2 3ฟับโอเค อุด ปลอดภัยและหวังว่ามันคงไม่ระเบิดใส่เราอีกนะขอร้องโอเคฮะผมจะเอาไอเนี่ยไว้มือซ้ายแบบนี้แล้วเราก็จะฟันมันนะสวัสดีฮะมันคงไม่ระเบิดใส่เราเนาะเนาะโอ้อู้อู้อู้ น่าจะไม่มีปัญหาอ่ะฮะ โอเคฮะมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะตอนนี้เราเหลือซอมบี้อีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเราก็จะ level up แล้วแป๊บหนึ่งนะโอ้ยอย่า up ยัง up ยังแป๊บหนึ่งนะผมหาซอมบี้ก่อนซอมบี้อยู่ไหนก็ไม่รู้แทนที่จะแปะไฟเนาะผมเนี่ยคือตอนนี้ผมฟันอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยคือมันมืดไปหมดโอเคฮะซอมบี้จ๋าในอยู่ไหนสักที่หนึ่งอะแป๊บหนึ่งไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มั้งซอมบี้โอเคเห็นป่ะฮะเราอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับพอผมเบื่อ monster มากเลยว้าวเป้าเป้าเป้านะฮะเราอยู่ในเลเวลเท่าไหร่แล้วขอดูซิไหน โอเคฮะระดับเนี่ยผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วล่ะคือมันได้มากกว่านี้ไหมใช่มันได้มากกว่านี้เราเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปใช้งานต่อเลยแล้วกันฮะแต่ก่อนอื่นผมขอเก็บขยะในตัวก่อนไอ้นี่ขยะโอ้ได้แผ่นเพลงด้วยโอ้เหนื่อยใจมากเลยตอนที่ monster มันระเบิดตู้ออกมานี่แบบผมคิดในใจแล้วซวยแล้ว ต่อไปฮะเราจะอุปกรณ์นี้มาใช้งานเลยแล้วกันฮะไอ้เจ้า Loot Chamber อันนี้นี่เองโอเคฮะเราต้องมันต้องใช้ไฟฟ้าไหมเนี่ยใช้ไฟฟ้าไหมมันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยโอเคมันต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมฮะดังนั้นผมขอเอามาแปะไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะไฟเข้าไหมโอเคไฟเข้าด้วยฝากไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะชั่วคราวคือแบบสาธิตให้ดูเฉยๆเขาบอกให้เราเอาข้อมูลใส่เข้าไปอ่ะฮะมีโอกาสได้ไอ้เจ้า pristine 24% มันต้องการ polymer medium คืออะไรอะ POLYMER polymer clay เหรอโอเคโอเคลองดูฮะลองดูเราจะไป craft ไอ้นี่นิดนึงเราต้องการอันนี้แป๊บหนึ่งนะขาดอะไรขาด clay ใช่ไหมเรามี clay เย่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 โอเคฮะเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแล้วก็ทำอันนี้มาเย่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 โอเคฮะ2ชุดน่าจะพอแล้วเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า loot fabric ปะโอเคครับ loot fabricator ซึ่งวิธีการ craft ก็โอเคไม่ได้ยากอะไรก็ขาดอุปกรณ์อะไรบ้างขาดไอ้นี่ ขาดไอ้แผ่นนี้ โอเคฮะ เราก็ craft แบบนี้ แล้วเราก็โอเคทำ comparator นิดนึง อ่ะฮะ ขาด redstone torch อ่ะฮะ เราก็ craft เสร็จไม่เสร็จ เราขาดสีเหลือง เรามีดอกไม้สีเหลืองไหม เราเคยมีดอกไม้สีเหลืองบ้างปะเนี่ย ขอหาหาหาแป๊บหนึ่งโอ้ มีดอกไม้สีเหลืองด้วย เยี่ยม เราก็ craft เสร็จแล้ว fruit root fabric มันใช้ไฟฟ้าไหม มันใช้ไฟฟ้าด้วย งั้นผมขอย้ายตำแหน่งแป๊บหนึ่งคือถ้ามันใช้ไฟฟ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทุบทุบทุบก่อนทุบทุบทุบผมขอมาตรงห้องแลบมั่วซั่วตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ผมขอวางไว้ตรงไหนดีฮะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็ไอ้นี่อ่ะฮะ เอาตัว marker มา 2 อันฮะ เราจะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ตรงนั้น โอเค เราก็จะ shift คลิกขวาตรงนี้นิดนึง shift คลิกขวาตรงนี้ แล้วก็เอามาใส่ในนี้อ่ะฮะ แล้วอุปกรณ์เราไฟฟ้าก็น่าจะเข้าแล้ว โอเคฮะ อุปกรณ์เราไฟฟ้าเข้าเรียบร้อย วิธีการใช้งานทำไงฮะ เรา อ้าว เวรกรรมแล้วแผ่น Data Model เราไปเที่ยวไหนอะมัน bug เปล่าวะเอ้ยตอนแรกผมลืมเอาออกเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ซอมบี้ เฮ้ อ๋อโอเคฮะ ตกใจฮะ ไอเทมอยู่นี่เอง อ๋อโล่งอกโล่งอกโล่งอกนึกว่าหาย ถ้าหายนี่คือต้องไป craft ใหม่ ไปนั่งฟันซอมบี้ใหม่ โอ้ เสียเวลาตายแมว โอเค ลองดูนะฮะ เราเอาไอ้แผ่นซอมบี้ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็เอา clay ใส่เข้ามาตรงนี้ นี่ไงฮะ ลองดูลองดูจ้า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 ตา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 รอรอรอแป๊บหนึ่ง คือตรงเนี้ยให้เราดูเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะ ตรงข้อความตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเขียนให้มัน อ้าว fail เลย โอเค pristine fail ดังนั้นเราก็จะได้มาเป็น overworld matter แทน อ่ะฮะ คืออันเนี้ยมันเป็นผลผลิตที่ว่าแบบเสียเข้าใจป่ะ overworld matter มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นิดๆหน่อยๆฮะ เช่นเอามาแลกเป็นไอเนี่ยเอามา craft แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ อ๋อ craft เป็น shard ได้ด้วย น่าสนใจ แล้วมัน craft อะไรไปได้บ้าง craft เป็นแบบนี้อ่ะฮะ เนี่ย fail อีกแล้ว คือมันมีโอกาสสำเร็จเท่าไหร่ฮะ 24%ใช่ไหมก็ต้องรอไปก่อนนั่นแหละฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาตินี้มันจะได้หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าน่าจะได้แหละ เฮ้ย 24%นี่ก็ถือว่าสูงอยู่นะ Process success อายา สุดยอด โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ pristine โอเค achievement นะฮะ pristine นะฮะ ไม่ใช่ mistine ติ้งติ้ง mistine มาแล้วค่ะ <laughs> แล้วจากนั้นฮะ เอาแล้วจะเอา mistine จริงด้วย เอา pristine มาใส่ในนี้ เราก็เลือกได้ว่าเราอยากได้ไอเทมอะไรโอเคป่ะฮะ สมมุติเราอยากได้ไอเทมอะไรเราก็จิ้มไปนะฮะ แล้วไอ้เจ้า pristine อันนี้เนี่ยฮะ มันก็จะแลกไอเทมเป็นสิ่งนั้นนั่นเอง แต่ว่าอ่ะแลกให้ดูก็ได้ สมมติเราเนื้อเน่าเอานี้แล้วกันฮะ inferium แล้วกันฮะ เรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะปื๊ด และ pristine ก็หายไป เราก็ได้ไอเทมนี้มาแทนน่าอย่างที่ผมบอกไง ปั๊มไอเทมอะไรก็ได้ เห็นปะคืออารมณ์ประมาณเหมือนแบบเราใช้ clay อันเนี้ย polymer clay อันนี้เนี่ยฮะ แปลงเป็น อู้นี่ไงฮะ ได้ pristine อีกแล้ว ยิ่ง Data Model เราดีเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะได้ pristine ก็มีเยอะมากขึ้นเท่านั้น เราก็เอาไปแลกอะไรก็ได้อะนะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติเราทำ Data Model Wither Skeleton อย่างเงี้ยฮะ เราก็สามารถปั๊มหัว Wither Skeleton ได้ใช่ปะ ใช่ฮะ แต่ว่านั่นก็โหอีกยาวไกลอะแต่ยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับเราก็ได้ทำ Data Model เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกแล้วแลกไอเทมอะไรก็ได้ โอเคป่ะครับ คลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับ bye ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ให้กับเหล่าเกมเมอร์ในราคาใหม่สุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือนด้วยความเร็ว 200/200 เมกะบิต ค่าอัพโหลดและดาวน์โหลดเท่ากันอีกด้วย สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือทาง True Super Fiber Gamer Pro Pack com ถ้าชอบซีรีส์ Sky Factory 4 อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย